ครับมาอัปเดตอาการของเจ้านิวพีรดลฉ่ำรัศมีหน่อยนะครับล่าสุดมีข่าวดีนิดๆนะครับสำหรับแฟนบอลโลมาน้ำเงินนะครับพีรดลฉ่ำรัศมีเริ่มกลับมาขยับเขยื้อนในฟลอร์พื้นหญ้าได้ละ
ครับ ครับผม ครับ เขาบอกว่า
เริ่มซ้อมได้ละ
เจ็บไปนาน
เจ็บไปสามเดือนแล้วตั้งแต่มีนาคมอ่ะ
แล้วก็ มีการ ผ่าตัดด้วย ก็อีก สาม เดือน พีรดลเขาบอกว่าจะ comeback เขาบอกว่าตอนนี้สามารถวิ่งแบบเบาๆได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย
เออจ็อกกิ้งได้ละ
ตั้งเป้า สาม เดือนจะกลับมาแข็งแรงแล้วก็เป็นปกติ แล้วจะกลับมาช่วยทีมพัทยา
ครับสามเดือนนับจากนี้นะครับก็เป็นการนับถอยหลังนะครับกรกฎาสิงหากันยา
ในช่วง สุดท้ายได้ ครับ ครับผม
นะครับกลับมาได้เร็วที่สุดก็ประมาณปลายปลายกันยานะครับก็จะตุลานะมีสองแมตช์
อ่า ครับ
นะครับกับกันยานะครับอาจจะทันสัก สามสี่ แมตช์ถ้ากลับมาแล้วฟิตได้ทันนะนะครับก็จะมาช่วยพัทยาหนีตายในช่วง
ครับผม อ่า
สามสี่ เกมสุดท้าย
ครับ
ถามว่าจะทันไหมนะครับผมเชื่อว่า ก็ต้องรอให้ถึงที่สุดอะนะครับโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพอยากใช้มากเหลือเกิน
อ่า ตอนนี้สำคัญเพราะทีมพัทยาฟอร์มไม่ดีเกมล่าสุดก็แพ้ในทีมในโซนเดียวกันอย่างราชนาวีมาด้วย
นะครับ อืม ใช่ ไม่ว่าจะกลับมานัดหรือสองนัดสุดท้ายสามนัดสี่นัดสุดท้ายทุกนัดมีความหวังหมดพัทยามองอย่างนั้นนะครับถ้าหายดีพร้อมใช้แน่นอนนะครับก็ผมเชื่อแหละว่าทางการแพทย์ของพัทยาเองเนี่ยนะครับพยายามฟื้นฟูพีรดลอย่างหนักทีเดียวนะครับเพื่อให้กลับมาลงสนามได้ไวที่สุด
ต้องใช้ ครับผม ครับผม อ่า ครับผม เพราะเป็นกองกลางคนสำคัญหลังจากที่พีรดลจับเจ็บไปเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ากลางพัทยาเนี่ยมันยวบลงไป
ครับ ใช่แล้วก็ส่งผลกับทีมชาติไทยด้วยนะอาจจะทันในช่วงของซูซูกิครับด้วยถ้าโชว์ฟอร์มได้ดี
ครับ ครับผม